สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern เครื่องนี้เป็นรุ่น Pro หกพันสองร้อย ครับ model name เอ เอ็น เอส ซี ไอ ศูนย์สอง ขีด Pro ขีดหกพันสองร้อย ครับ เครื่องนี้มาด้วยอาการขั้วแบตช็อตแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ครับ มันไหม้อยู่มันช็อตอยู่นะครับ เป็นของคุณแบงค์นะครับ เสียในฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ใช้ เครื่องนี้นะครับ จะใช้ MOSFET อยู่ที่ สิบหก ตัวครับ ก็โละเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ใช้เบอร์ หนึ่งห้า ที หนึ่งสี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เบอร์เดิมจะเป็น สี่หนึ่งหนึ่งห้า ครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คือขั้วแบต แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ มันไม่ตรงกันนะครับ เมื่อคืนก็ลองดู แบตเตอรี่ผมมี ห้าสิบสาม โวลต์แต่ที่เครื่องแสดงที่ หกสิบ โวลต์ก็เลยได้แกะ แล้วก็ทำการซ่อมใหม่นะครับ ตอนนี้ เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ แล้วก็ดูในฟิลเตอร์ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านบนด้วยนะครับ ถ้าฝุ่นมันเยอะก็ให้ทำการแกะ ฟิลเตอร์ออกมาล้างน้ำนะครับ เอาไปตากให้แห้ง แล้วก็เอามาใส่ใหม่ครับ ถ้าฝุ่นมันเยอะนะครับ การระบายความร้อนก็จะไม่ดีนะครับก็จะทำให้เครื่องร้อนง่ายนะครับ แล้วก็เครื่องพังได้ครับ น็อตก็มีแค่สองตัวครับ ฟิลเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ถ้ามันเป็นฝุ่นแบบนี้ก็เอาไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็ตากให้แห้ง ไม่มีอะไรนะครับ น็อตก็แค่สองตัวครับ ตอนนี้ก็เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ เที่ยงวันครับ เพื่อให้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่ ห้าสิบสอง โวลต์ ตอนนี้ก็มี ห้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับ แล้วก็โวลต์ลอยไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตามมาตรฐานการชาร์จของแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ที่ผมใช้อยู่ครับ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ดูที่หน้าจอนะครับ มีทั้ง เอ ซี in เอ ซี out นะครับ ฝั่ง เอ ซี out ผมใช้ scope นะครับในการตรวจจับแรงดันนะครับ แล้วก็ตรวจจับความถี่ ความถี่ที่ได้ด้าน เอ ซี out ครับอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ขึ้น pure sine สวยงามเลยครับ ไปจากแผงก็มาได้ ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพัน ครับ สวิงแบบนี้เพราะว่าแดดมันอ่อนครับ ไม่มีแดดเลยครับ แต่มีแสงให้เห็นอยู่ครับ มีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่ครับไม่มีการใช้งานมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่ครับโหลดเป็นศูนย์ครับ มีไฟจากแบตเตอรี่ ห้าสิบหกจุดห้าจุดหก ครับซึ่งตรงกับแบตเตอรี่จริงๆเลยครับ มันกำลังชาร์จอยู่ครับอยู่ที่ลูกศรนะครับถ้าชี้ลงไปว่าชาร์จแบตถ้าชี้ขึ้นไปว่าใช้แบตนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ห้าสิบหกจุดหก เข้าเครื่องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆ แปลงออกมาเป็นไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายโหลดดูที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ดึงกระแสจากแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ไฟจากแผงได้มาที่ เก้าร้อย กว่านะครับ เก้าร้อย กว่าจ่ายให้โหลดเลยเหลืออีก หนึ่งพัน วัตต์ครับดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ครับ ผมเพิ่มเข้าไปอีกครับ เป็น สามพันแปดร้อย ครับ ตอนนี้ไฟแผงได้มาเท่าเดิมครับ สามพัน วัตต์ดึงกระแสจากแบตเตอรี่ไปใช้ครับที่ ห้าสิบเก้า แอมป์ครับ เก้าร้อย กว่าวัตต์ก็จ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับไม่เหลือชาร์จแล้วนะครับตอนนี้ลูกศรจากแบตเตอรี่ชี้ขึ้นครับ ถ้าไฟแผงไม่เยอะๆ ก็น่าจะพออยู่นะครับ แผงของผมตอนนี้ใช้ที่ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ใช้อยู่ ห้า แผงเท่านั้นครับ แต่ก็ต้องดูสเปคด้วยนะครับถ้าใช้แผงเยอะเกินสเปคเครื่องก็ไม่ทำงานเหมือนกันครับ ก็ต้องให้พอดี สำหรับแผงตอนนี้นะครับเริ่มต้นที่ ห้าร้อย กว่าวัตต์แล้วนะครับต่ำกว่านี้หายากละครับ เป็นแผงใหม่ๆก็จะขึ้นมาที่ หกร้อยสิบ เจ็ดร้อย กว่าวัตต์แล้วนะครับ ใช้ได้ไม่เกิน แปด แผงนะครับเพราะว่าแรงดันมันสูง อนุกรมอย่างเดียวครับ โหลดที่ สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็จะทดสอบให้พอรู้นะครับว่าเครื่องมันทำงานได้ก็พอนะครับเนื่องจากว่าเครื่องนี้เราไม่ได้ modify ใดๆนะครับ ใช้โหลดที่ สามพันแปดร้อย โหลดที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อาการ ดี ซี to ดี ซี Short นะครับมาจากสายแบตเตอรี่ครับสำคัญมากครับ ส่วนมากจะมาจากสายแบตเตอรี่ถ้าใครใช้สายแบตเตอรี่เส้นเล็กๆครับมักจะมีปัญหา บางคนใช้สายแผงโซลาร์เซลล์เอามาขนานกัน สามสี่ เส้นทบกันครับก็ยังสู้สายแบตจริงๆไม่ได้ครับ ต้องหาสายแบตจริงๆครับเบอร์ ยี่สิบห้า square mil ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นสายซิลิโคนก็เบอร์ สอง เอ ดับเบิลยู จี ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงเบอร์ศูนย์จะดีมากนะครับ เราจะใช้ โหลดโดยไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ ที่มันพังเพราะว่าเครื่องมันดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้ไม่เต็มที่นะครับ พอมันดึงกระแสได้ไม่เต็มที่แรงดันมันก็ตกครับ พอแรงดันตกก็ต้องบูสต์กระแสขึ้นเยอะกว่าเดิมครับทำให้ เครื่องนะครับดึงกระแสเยอะกว่าอะไรที่มีนะครับ ไฟแผงขึ้นมาที่ หนึ่งพัน กว่าวัตต์แล้วนะครับ ก็ยังค้างอีก สองพันแปดร้อย นะครับยังต้องดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ เดี๋ยวผมจะลองลดโหลดให้พอดีกับไฟที่แผงจ่ายมานะครับ โอ้ลด ลดสองร้อย ตอนนี้โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ พอๆกับที่แผงมาเลยนะครับ จะเห็นว่ามีการกินกระแส จากแบตเตอรี่หนึ่งแอมป์ครับ ที่มันมาเยอะกว่าและยังไม่พอเพราะว่ามันต้องจ่ายไฟเลี้ยงภายในตัวเครื่องด้วยนะครับ ไฟแผงได้เท่านี้ครับโหลดใช้เท่านี้ เดี๋ยวถ้าแผงมาเยอะกว่านะครับอ่าเห็นไหมครับ มันจะก้ำกึ่งแล้วครับตอนนี้ถ้าแผงมาเยอะกว่าก็จะเหลือชาร์จครับตอนนี้ ไม่มีการใช้แบตครับเป็นศูนย์แอมป์ แต่ถ้าไฟแผงมาเยอะกว่านะครับก็จะเหลือชาร์จครับ ผมปิดโหลดนะครับพอปิดโหลดก็เหลือชาร์จทันทีครับ ไฟก็ยังไม่นิ่งนะครับ แต่ก็มีการชาร์จอยู่ เอาละครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับสำหรับเครื่องนี้ อาการเสียก็ ดี ซี to ดี ซี เปลี่ยนไป สิบหก ตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ